สวัสดีค่ะพี่น้องขาวันนี้ยายตุ๋ยก็มาอยู่ในสวนอีกแล้วหลังจากที่ไปเที่ยวงาน ไปเที่ยวงานของคนจีนมาพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยลืมไปเลยว่าตัวเองมาคลุมสตรอเบอรี่เอาไว้อะพี่น้องจ๋าก็เลยมานึกได้ตอนตอนเย็นแล้วพี่น้องเนี่ยเห็นไหมสตรอเบอรี่ยายตุ๋ยอย่างที่บอกแหละว่าถ้าไม่คลุมกระรอกมันก็จะมากินพี่น้องจ๋านี่เห็นไหมที่ยายตุ๋ยคลุมเอาไว้ กระป๋องกระแป๋ง <laughs> คลุมเอาไว้ก็เลยมาเปิดพี่น้องจ๋ามาเปิดออกให้มันได้รับแสงบ้าง มันก็ดกนะพี่น้องมีแต่ลูกใหญ่ๆโตๆเบ้งๆเลยนู่นนะพี่น้องมีเยอะไม่ได้เอาอะไรมาใส่นะเนี่ยยายตุ๋ยเดินเดินออกมาไม่คิดว่ามันจะมีลูกแดงเยอะนะเดี๋ยวไปดูก่อนโอ้ยหนาวพี่น้องหนาววันหนึ่งอ่ะสามฤดูพี่น้องจ๋าตอนเช้ามานี่ก็เหมือนจะมีแดดกลางวันมาเริ่มฟ้านี่ก็เริ่มมืดครึ้มมาแล้วก็ตอนเย็นก็หนาวโอ้ยนี่ดูอันนี้พี่น้องยายตุ๋ยไม่ได้เอาอะไรมาใส่ก็เลยไม่ได้เก็บพี่น้องจ๋านี่เก็บได้กำเดียวเต็มมือแล้วโอ้มันเยอะนะเนี่ยเยอะเยอะเยอะเลยจมดินอยู่ก็มีพี่น้องจ๋านู่นจมดินลูกนี้ยังไม่สุกดีข้างล่างยังขาวอยู่เดี๋ยวตุ้ยไปหาอะไรมาใส่ก่อนพี่น้องจ๋าต้องเข้าบ้านไปหาอะไรมาใส่ต้นในนี้ยายตุ๋ยว่าจะมาขยายก็ยังไม่ได้ขยายอันนี้คือต้นไทม์ที่เพื่อนข้างบ้านเขาให้มาเป็นสมุนไพรของฝรั่งนะคะหอมหอมใบเล็กๆเงี้ยพี่น้องจ๊ะเนี่ยใบเล็กๆเงี้ยหอมดีเอาสตรอเบอรี่ก็มาแอบอยู่ตรงนี้โอ้สะระแหน่เริ่มแตกแล้วพี่น้องจ๋าสะระแหน่ที่ยายตุ๋ยมาตัดนี่เพิ่งตัดได้สามสี่วันเห็นไหมเริ่มแตกขึ้นมาแล้วเริ่มงามอีกแล้วสะระแหน่ยายตุ๋ยยังตัดไม่หมดนะคะยังเหลือเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเริ่มงามแล้วพี่น้องพวกนั้นนะที่ยังไม่ได้ตัดอ่ะยายตุ๋ยก็มาเก็บกินนะคะแล้วก็เอาไปทำชาเอาไปทำชานี่อร่อยนะพี่น้องสะระแหน่ยายตุ๋ยทำชาแล้วมันจะออกหวานๆรสชาติหวานเวลากินเข้าไปเย็นๆคอแล้วก็มันจะหวานตามหลังอร่อยดี ราสเบอร์รี่ยายตุ๋ย เริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มโตแล้ว พอเริ่มโตแล้วกิ่งก็หนัก กิ่งก็หนักก็โน้มลงมาอย่างนี้เลยนะคะ กิ่ง นี่กิ่งโน้มลงมาอย่างนี้เลย โอ้ลูกดกจริงๆนะเนี่ย ไม่น่าละกิ่งมันถึงได้โน้มลงมาอย่างนี้ มันจะหักหรือเปล่าเนี่ยพี่น้อง <laughs> กิ่งมันมันหนักมากเลย ลูกมันดกอะนะ ยายตุ๋ยต้องมาดูทุกวันนะพี่น้อง ถ้าได้เริ่มสุกแล้วเนี่ยก็คือยายตุ๋ยไม่ได้ไปไหนแล้วแหละก็คือ ต้องงมอยู่แต่ในสวนนะพี่น้องจ๋า เว้นไม่ได้นะ เช้าเย็นเลยแหละ เก็บ ส่วนลูกเทเบอรี่ที่อยู่ในเรือนกระจกก็เริ่มหมดแล้วนะคะ ดอกอีหินนี่ก็แก่แห้งแล้วนะคะ เอาไปตากแดดได้เลย เดี๋ยวยายตุ๋ยต้องเอาไปเมล็ดไปหว่าน เอาไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ โอ้ยไอ้ต้นคะน้ายายตุ๋ยพี่น้องไม่ได้เด็ด ไม่ได้เด็ดใบไปกิน ดูดอกของมันอะดอกอวบมากเลยพี่น้องจ๋ามียอดดอก ยอดอวบมาก ใบก็ใหญ่ เนี่ยอีกต้นหนึ่ง ดอกโบตัน ดอกโบตันเริ่มบานแล้วนะคะ นี่ สวยมาก ดอกใหญ่สีชมพูนะคะ ยายตุ๋ยมาถ่ายตอนเย็นๆ สีมันก็เลยออกมืดๆนะคะ ตอนนี้ก็เกือบทุ่มแล้วนะคะเนี่ย อืม ดอกมะลิยายตุ๋ย ดอกมอคค่านะคะเนี้ย หอมหอมพี่น้องจ๋าดอกมะลิ เดินเข้าสวนนี่ ไม่อยากจะออกไปไหนเลยเนี่ย มันต้นใหญ่นะคะ น้อง น้องก้อยนะคะ Infinity Stardust เนี่ยที่ยายตุ๋ยแนะนำให้เขาซื้อมาปลูก ของเขาบอกว่ามันจะต้นเล็กนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเกิดมันหลายปีผ่านไปมันก็จะต้นใหญ่อย่างของยายตุ๋ยนี่แหละเนี่ยเห็นไหมของยายตุ๋ยนี่ก็มันมีอยู่แล้วนะยายตุ๋ยไม่ได้มาปลูกเอง คือมันมีก่อนที่ยายตุ๋ยจะมาอยู่ที่ประเทศนี้พี่น้องจ๋าพ่อใหญ่เขาปลูกเอาไว้เนาะต้นใหญ่มาก อืม เรดคอเรนก็สุก สุกแล้วยายตุ๋ยก็ยังไม่ได้มาเก็บพี่น้องจ๋ายังไม่มีเวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตก ถ้าอากาศดีๆ อาจจะออกมาเก็บนะคะ แดงแล้วพี่น้อง ยายตุ๋ยเอาไปตำหลายรอบแล้วนะเนี่ยเอาลูกดิบมันไปตำก็อย่างที่บอกแหละยายตุ๋ยว่ากินลูกดิบมันมันจะออกฝาดๆหน่อยอร่อยดีเยอะนะพี่น้องเนี่ยมันจะมีต้นเล็กยายตุ๋ยได้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวจะต้องเอาไปปลูกอีกคนละที่เพราะว่าต้นเล็กอะยายตุ๋ยก็เอายอดของมันนี่แหละเสียบลงไปในดินไม่ใช่เสียบก็คือเอาโน้มกิ่งมันลงไปแล้วก็เอาดินดินกลบเอาไว้มันก็เลยขึ้นมาเป็นรากของมันนะพี่น้องจ๋าก็ง่ายดีในการปลูกเยอะเลยสีแดงแดงสดใสอยู่นี่ยายตุ๋ยถ่ายอยู่ในตะข่ายเห็นไหมเลาะเช้าเลาะเย็นยายตุ๋ยเลาะสวนคือฉายาและนี่ก็คือบรรยากาศในสวนยายตุ๋ยตอนเย็นนะคะนี่ก็ทุ่มทุ่มกว่าแล้วค่ะช่วงนี้บรรยากาศยังดีอยู่เลยนะคะท้องฟ้ายังสดใสและนี่ก็จะเป็นต้นแบล็คเบอรี่ของยายตุ๋ยนะคะก็รอผลผลิตไล่ๆกันนะคะอีกไม่นานและยายตุ๋ยก็ไปเก็บสตรอเบอรี่ได้เยอะเหมือนกันนะคะและพรุ่งนี้ก็จะมาเก็บต่ออีกเพราะว่ายังมีลูกสุกอีกเยอะและก็จะมาตัดต้นกุยช่ายเดี๋ยวจะเอาไปทำขนมอีกรอบเพราะว่าทำคราวที่แล้วยังกินไม่อิ่มนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ